อาโย <laughs> หมูกระทะที่จริงใจ แต่ว่าไฟยังบ่ฮ้อน
ว่ามันคือบ่จวดบ่จาด
กับย่างใส่หมู กับย่างใส่หมูใหม่ ที่นี่ เขาใหญ่ อันนี้น้ำจิ้มสูตรเหลิมชัยเราเฮ็ดเองได้นี่ เราตำเอง
จ้า
อันนี้ก็น้ำจิ้มหมูกระทะสูตรที่จริงใจ กับผักอีกสวนหนึ่งเพีย กับหมูสามชั้นสไลด์ มาเด้อพี่น้องกินหมูกระทะบ้านไอวี่
มาเด้อจ้า มาเด้อจ้า
<laughs> มาเด้อจ้ามาเด้อจ้า
แซ่บๆจ้า
ฮ้อนทำแม่
มันกำลังร้อน
เออ
กำลังร้อน
คนอะใจฮ้อนก็ไฟดูนี่
รอแป๊บนึง
เบิ่งน้ำจิ้ม เริ่มเฮ็ดน้ำจิ้มมันหมูกระทะแบบสูตรโคราชแหม
สูตรเดาอยู่สูตรโคราชจังนี่
คักขนาด สูตรเดา
<laughs>
เลิศ กับหยังล่ะ
เทียมทน
กระเทียมโทนดอง แล้วก็มีไส้หมูย่างด้วย บรรยากาศก็ หน้าบ้าน
ได้ยินเสียงแมงหมี่ไหม
<laughs>
ได้ยินเสียง
ใส่ย่างกัน
อืม
ใส่ย่างหน้าบ้านมินิมอลเพิ่น
เออ ควันหอมๆขึ้นไปใส่หลังคามินิมอลเพิ่น
เงือดไหล
นายไหลโอ้ย
เอาเท้าเหลือง
มาเด้อพี่น้องเด้อ
เป็น